พบรักกี่หนก็เจอแต่คนเจ้าชู้ นั่นเป็นเพราะอะไรคะ ไปดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เพราะคุณมีความเชื่อบางอย่างที่ไม่ดีกับเรื่องนี้ค่ะ คุณนะคะ มีความเชื่อบางอย่างว่าผู้ชายมีความเจ้าชู้ ไม่รู้อะค่ะ ความเชื่อนี้มันมาจากไหน มันอาจจะมาตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลยก็ได้ค่ะ มาจากสภาพแวดล้อมสังคมนะคะ ที่เราผ่านพบเจอมารวมถึงเพื่อนของเรานะคะ ที่อาจจะนำเรื่องราวความทุกข์ต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆนะคะในครอบครัวก็ดี มันประมวลภาพทำให้เรานะคะ เชื่อว่าผู้ชายอะเจ้าชู้ หรือผู้หญิงอะเจ้าชู้ เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตนะคะทำให้เราเนี่ยเชื่อสุดจิตสุดใจว่าไม่ว่าเราพบใครอะคนนั้นอะมักจะเป็นคนเจ้าชู้ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตอะมันหล่อหลอมความคิดเราทำให้เราเชื่อแบบนั้นค่ะ เวลาเราเชื่อบางสิ่งมันก็จะดูดสิ่งนั้นอะให้เราได้พบกับสิ่งนั้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ มีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่ทำให้เราฝังอกฝังใจนะคะ เพื่อให้เรานะคะได้เจอคนที่เจ้าชู้ เช่นนะคะ แฟนคนแรกเลยนะคะ บอกเลยว่ารักแรกคือเจ็บมาก จริงไหมทุกคน เราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขานะ ถ้าคนแรกนะหักอกคุณโดยการที่เขาเนี่ยไปมีคนอื่น ตลอดระยะเวลายิ่งนานยิ่งเจ็บคุณฝังใจและคุณเจ็บมาก และกว่าจะหายเนี่ยใช้เวลานานมาก คุณฝังใจมากๆเลยว่ารักครั้งแรกของคุณเนี่ยคุณก็เจอแจ็คพอตละคือคนเจ้าชู้ คนที่สองอุตส่าห์ให้โอกาสชีวิตตัวเอง ก็เจอคนที่หักหลังคุณอีก เพราะฉะนั้นคนที่สองคุณก็เจอคนเจ้าชู้อีก คนที่สามเจ็บจากคนที่หนึ่งไม่พอ เจ็บจากคนที่สองปวดร้าว เจ็บจากคนที่สามพังทลายเลยค่ะ ไม่ว่าเราพบใครอ่ะเราก็จะเจอแต่คนเจ้าชู้ มันฝังเข้าไปลึกแล้วนะคะ ทีนี้ทำยังไงคะ เวลาใจของเราเนี่ยมันประมวลภาพเหตุการณ์ รวมถึงอารมณ์ต่างๆอ่ะที่มันเกิดขึ้นจริงๆ เริ่มระแวงกับทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว แล้วการที่ใครสักคนหนึ่งอะค่ะหากว่าเขาเป็นคนดีเนี่ยแล้วคุณคอยระแวงจับผิดเขาเหมือนบางคนอ่ะกลายเป็นคนขี้ระแวงไปเลยทำให้คนที่มาคบกับคุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดทั้งๆที่คนที่คุณคบเนี่ยบางคนนะคะเขาอาจจะไม่ได้ทำร้ายคุณเลยก็ได้ อะไรก็ตามที่เราอ่ะเคยเกิดความเจ็บช้ำเรื่องนั้นมาจิตน่ะมันบันทึกเวลาที่เราอ่ะเคยเกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตอ่ะมันทำให้เรานะคะประมวลภาพเหตุการณ์ชีวิตของเราว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริงฟ้าต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจิตใจของคนนะคะมันบังคับไม่ได้เรื่องความรัก ถ้าเกิดอยู่กันแล้วมันไม่ใช่ มันไม่คลิกกัน มันไม่ใช่โชคชะตาที่เราจะได้มาพบกันเป็นคู่บุญคู่บารมี มันก็ต้องผลักกันออกไป ข้อที่สามคือการที่เรานะคะไม่ได้คิดวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลก่อนที่เรานะคะจะเลือกคบใครคนนั้น และเวลาเราจะเลือกคบใครสักคนน่ะคุณดูให้ดีๆ ให้เวลากับความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ ว่าเขาอ่ะเป็นคนอย่างไร คุณรู้แล้วนี่คนเจ้าชู้เป็นยังไง คุณเคยเจอมาแล้วนี่ สันดานในตัวของแต่ละคนอ่ะมันมีนะคะ สันดานทั้งดีและไม่ดี ให้เวลากับการดู ใครสักคนหนึ่งก่อนที่คุณจะมอบหัวใจอันมีค่าดวงเนี้ยให้กับเขาไป ไม่มีใครอ่ะมันเจ็บแทนคุณได้ พ่อแม่ก็เจ็บแทนคุณไม่ได้ นี่แต่ตัวคุณนี่แหละค่ะ รับกรรมไป กาลเวลาเท่านั้นนะคะ ที่จะรักษามันได้ คุณเลิกเอาจิตดวงเนี้ยสะสมคนที่เจ้าชู้เอาออกไปค่ะ บอกกับจิตของตัวเองใหม่ว่า หลังจากนี้เราจะขอไม่เจอใครที่เป็นคนเจ้าชู้อีก ตลอดเวลามาเราเลือกคนที่เราหลงเขา เราเลือกคนที่เรารักเขา โดยที่ไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะรักเรามากน้อยแค่ไหน ต่อไปนี้ค่ะ บอกกับตัวเองใหม่ว่าฉันจะไม่ขอเจอใครที่เจ้าชู้อีก สร้างตัวเองให้มีคุณค่า เลือกใครสักคนหนึ่งที่เขารักคุณจริงๆ ที่เขาพร้อมที่จะดูแลคุณจริงๆ คุณดูได้ คุณรู้ ไม่ใช่คุณจะไม่รู้ เพราะคุณเคยมีประสบการณ์ความรักมาแล้ว อย่าเลือกคนด้วยกิเลส จงเลือกความรักนั้นอย่างมีเหตุและมีผล และความรักนั้นอ่ะมันจะดีเสมอค่ะทุกคน ฟ้าขอให้คุณนะคะ ได้พบรักแท้ ขอให้คุณได้พบคนที่จริงใจ และอยู่ดูแลกันไปตราบนานเท่านานค่ะ และรายการดีๆอย่างนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากเราขาดสปอนเซอร์ผู้ใจดีคือ Fairy Collagen สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม หากใครสนใจนะคะ สามารถที่จะไปคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ หากว่าคุณนะคะ ชื่นชอบรายการที่ฟ้าจัดทำขึ้นและมองเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ฟ้า และกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พูดคุยกันเรื่องปัญหาชีวิตของคุณนะคะ และวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพุทธสุภาษิตดีๆ ในเรื่องความรักนี้กันค่ะ
อาทัสสเนนะพาลานัง นิจเจเมวะ สุขีสิยา จะพึงมีความสุขเป็นนิจก็เพราะไม่พบเห็นคนพาล